น้ำท่วมขังบริเวณสถานีขนส่งพะเยาเป็นภาพที่ชินตาเมื่อเกิดฝนตกหนักและเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนี่เป็นปัญหาสำคัญที่โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพะเยาพยายามออกแบบระบบระบายน้ำและแนวป้องกันน้ำท่วมในย่านเศรษฐกิจของเมืองพะเยา
กรมโยธาได้ทำเขื่อนป้องกันน้ำท่วมไว้ จุดหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่สุดยังไม่จบโครงการ ซึ่งในโครงการระบบป้องกันน้ำท่วมโครงการนี้นะครับใช้งบเป็นระยะที่1นะฮะเป็นระยะที่1ก็ใช้งบประมาณ260ล้านเนี่ย กรมโยธาก็ได้สนับสนุนโครงการศึกษาออกแบบแล้วก็ จัดดำเนินการตั้งงบประมาณและก่อสร้างเนี่ยในปี 2567 นะครับ ก็จะมีที่หลักๆที่เราเห็นเนี่ยก็คือที่น้ำท่วมบริเวณหน้าวัดศรีคมคำนะครับ หน้าสถานีขนส่งแล้วก็ในเมืองหลายๆจุด น้ำระบายไม่ทันจะท่วมขังฝนตกแป๊บหนึ่งก็ท่วมเลย
ส่วนพื้นที่บริเวณด้านตะวันตกของกว๊านพะเยาตั้งแต่สะพานขุนเดชตำบลต๋อมอำเภอเมืองพะเยาระยะทาง 12 กิโลเมตรแบ่งเป็น4ระยะ นี่เป็นแผนแม่บทอีกแผนหนึ่งที่โครงการชลประทานจังหวัดพะเยาได้รับงบประมาณสนับสนุนเพื่อขุดลอกทำพนังระบบประตูระบายน้ำ 18 แห่งเพื่อควบคุมน้ำก่อนไหลเข้าสู่กว๊านพะเยา
การพัฒนากว๊านพะเยานะครับหลักๆก็คือ 1 ก็คือเพิ่ม ประสิทธิภาพการเก็บกักน้ำในกว๊านพะเยานะครับซึ่งจะสามารถเก็บกักเพิ่มขึ้นได้ ประมาณ 6.5 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับในส่วนที่2นะครับก็คือ เพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันน้ำท่วมนะครับในบริเวณพื้นที่รอบกว๊านพะเยาทั้งในฝั่งทิศตะวันออกและฝั่งทิศตะวันตกนะครับ รวมถึง เพิ่มความสวยงามของทัศนียภาพในกว๊านพะเยานะครับ
นอกจากนี้ยังมีงบประมาณอีกจำนวนหนึ่งเพื่อพัฒนาภูมิทัศน์และพื้นที่สาธารณะให้สวยงามเพราะกว๊านพะเยานอกจากจะเป็นพื้นที่กักเก็บน้ำยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัด ปัจจุบันกว๊านพะเยาถือเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของภาคเหนือคำว่ากว้านตามภาษาพื้นเมืองหมายถึงบึงซึ่งเกิดจากกรมประมงได้ทำประตูกั้นไว้ ปัจจุบันมีเนื้อที่ 12,831 ไร่กักเก็บน้ำได้ราว 55 ล้านลูกบาศก์เมตรเป็นน้ำต้นทุนสำหรับผลิตน้ำประปาและพื้นที่เกษตรกรรมในลุ่มน้ำอิงในจังหวัดพะเยา โกวิทบุญธรรม ไทย PBS รายงาน